สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับจบแล้วนะครับผมสำหรับมหากาพย์การย้ายทีมของทางนูโน่ ตาวาเรสครับตอนนี้ก็มีทีมที่ได้ไปแล้วเป็นรูปแบบการยืมตัวรวมไปถึงข่าวคราวล่าสุดของทางเฮกตอร์ เบเยรินครับออกแนวรักองค์กรรักสโมสรอื่นที่ไม่ใช่อาร์เซนอลครับรวมไปถึงข่าวสุดท้ายก็คือข่าวนักเตะดาวรุ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทางโอคอนวูครับอาร์เซนอลเนี่ยมีการมองอนาคตของตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องรอช้าผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกครับผมก็เป็นข่าวทางนูโน่ ตาวาเรสครับที่โอลิมปิกมาร์เซยผมประสบความสำเร็จในการ ยืมตัวนูโน่ ตาวาเรสไปใช้งานจากทางอาร์เซนอล รายละเอียดต่างๆครับผมมีการเปิดเผยว่า นูโน่ ตาวาเรสครับผมจะเดินทางไปที่มาร์เซยในวันศุกร์นี้ครับก็คือวันนี้ครับผมการตรวจร่างกายจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากตัวนักเตะนั้นเดินทางไปถึงแล้วก็จะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการหากการตรวจร่างกายไม่มีปัญหาครับก็บอกว่าการยืมตัวนั้นน่าสนใจครับผมจะยืมตัวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีการใส่ออปชั่นซื้อขาดโอลิมปิกมาร์เซยนั้นจะจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดของตัวนักเตะแต่ก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลบอกว่าจะยืมเพียงแค่หนึ่งปีนะครับคนรายงานข่าวตรงนี้ก็เป็นข่าวคนเดียวกันครับผมก็คือทางโรมาโน่ครับไม่รู้ว่าจะเชื่อข้อมูลตรงไหนดีนะฮะตอนแรกก็บอกว่าหนึ่งปียืมถึงปี สองพันยี่สิบสาม ออกไปมาข่าวในช่วงเช้าวันนี้บอกว่ายืมไปสองปีครับถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งมหากาพย์ของทางนูโน่ ตาวาเรสนั้นก็กลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมาครับตอนแรกตัวเต็งก็คือทางแอตแลนตาผมอยากได้นักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมแต่ติดปัญหาตรงที่ว่ามีการใส่ออปชั่นซื้อขาดในอนาคตหลังจบฤดูกาลซึ่งอาร์เซนอลก็มองว่านักเตะนั้นมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปเป็นผู้เล่นระดับท็อปได้ในอนาคตแต่โอกาสในการสนามความเสถียรหรือแม้กระทั่งความมั่นใจของตัวนักเตะนั้นลดน้อยลงไปมากว่าทำความผิดพลาดหลายครั้งครับผมมีการดึงนักเตะทางชิเซนโก้เข้ามาก็ทับตำแหน่งของทางนูโน่ ตาวาเรสพอดีนักเตะก็จะไม่มีโอกาสในการลงสนามมากขึ้นเพื่อเรียกความฟิตเพื่อเรียกความมั่นใจอาร์เซนอลก็เลยมองว่าโอกาสในการปล่อยยืมตัวนั้นน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายครับ ก็ขอให้ตัวนักเตะโชคดีสำหรับการยืมตัวปล่อยยืมตัวให้กับทางโอลิมปิกมาร์เซยครับแต่ก็ตามผมเราก็ต้องมาดูอีกครั้งนึงนะครับว่าการปล่อยยืมตัวนั้นเป็นการปล่อยยืมตัวหนึ่งปีหรือสองปีครับ จบจากข่าวทางนูโน่ ตาวาเรสครับไปกันต่อครับผมไปดูนักข่าวนักเตะดาวรุ่งอย่างทางโอคอนวูกันบ้างครับผมล่าสุดครับผมโรมาโน่คนดีคนเดิมก็ออกมารายงานนะครับว่าผู้รักษาประตูมือสามของทางอาร์เซนอลและก็ทีมชาติอังกฤษนั้นอาร์เธอร์โอคูดูจะย้ายไปร่วมทีมครูซอเล็กซานดราในรูปแบบการยืมตัวการตกลงเงื่อนไขต่างๆนั้นไม่มีปัญหาอาร์เซนอลจะมีการปล่อยนักเตะให้กับทีมครูซอเล็กซานดรายืมตัวไปหนึ่งปีจบถึงปี สองพัน ยี่สิบสาม โอคอนวูนะครับได้รับการคาดหวังแล้วก็คาดหมายอย่างมากว่านักเตะนั้นมีศักยภาพ และน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของทางอาร์เซนอลเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์อาร์เซนอลในอนาคตครับ ก็ปล่อยยืมตัวไปก่อนนะครับผม เตียงทางโอคอนวูครับเพราะว่ารองจากทางอารอนแรมสเตลครับมีทางแมตต์เทอร์เนอร์ใช่ไหมครับผมเป็นผู้รักษาประตูมือสองที่อาร์เซนอลดึงเข้ามาโอกาสที่น้องเนี่ยโอคอนวูจะลงสนามในฤดูกาลนี้อาจจะน้อยลงไปนะครับปล่อยยืมตัวดีกว่านะครับคล้ายๆกับเคสนูโน่ ตาวาเรสครับ อาร์เซนอลมองว่านักเตะทั้งคู่นั้นมีศักยภาพแต่ต้องหาโอกาสให้เขาเนี่ยได้โชว์ของได้โชว์ฝีมือนะครับก็ขออวยพรให้โอคอนวูโชคดีกับการยืมตัวเหมือนกันครับ จบจากข่าวของทางโอคอนวูครับผมไปกันต่อครับนี่ก็เป็นข่าวของทางเฮกตอร์เบลินฮะรักเรอัลเบติสเหลือเกินครับล่าสุดนะครับเฮกตอร์เบลินเนี่ยออกมาพูดกับทางบอร์ดบริหารของอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าผมเนี่ยจะไม่ขอรับค่าเหนื่อยทั้งหมดหลังจากนี้ขอแค่ว่าคุณยกเลิกสัญญากับผมผมอยากย้ายไปทีมเรอัลเบติส แล้วก็มีข่าวอีกกระแสหนึ่งนะครับว่าเรอัลเบติสนั้นก็ยอมจ่ายค่าตัวนะครับยอมจ่ายเพียงแค่สี่ล้านปอนด์เท่านั้นเองส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยเฮกตอร์เบลินก็รักเรอัลเบติสมากๆครับผมเป็นทีมขวัญใจที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กนะฮะยอมลดค่าเหนื่อยลงไปอีกอยากย้ายทีมเต็มแก่ครับแต่อาร์เซนอลมาว่าขอค่าตัวนิดนึงได้ไหม ใช่มาทำแบบว่ายกเลิกสัญญา เพราะว่าอาจจะเพราะ เรามีเคสการยกเลิกสัญญานักเตะหลายรายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทางเมซุตโอซิลโอมาบายองอะไรแบบนี้ครับทำให้นักเตะหรือว่าสโมสรผู้ซื้อเนี่ยก็มองว่าดีลแบบนี้เงื่อนไขแบบนี้อาร์เซนอลยอมรับได้ซึ่งบางครั้งครับผมผมก็มองว่าเนี่ยฮะกลายเป็นจุดอ่อนในการเจรจานักเตะที่เหลือสัญญาน้อยนะครับเราไม่สามารถดึงเงินกลับมาได้เลยสักปอนด์เดียวครับนี่ฮะมันต้องเป็นบทเรียนที่เราจะต้องไม่ยอมอ่อนแบบนี้นะฮะผมมองว่าอาร์เซนอลจะต้องตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงดีกับสถานการณ์ของทางเฮกตอร์เบลินครับยิ่งอยู่ยิ่งทำให้สปิริตของทีมเสียไปนะครับ เพราะว่านักเตะไม่มีใจแล้วนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าอาร์เซนอลจะหาทางออกในดีลดังกล่าวอย่างไรครับ และนี่ก็เป็นข่าวนักเตะขาออกตามภารกิจที่ทางอาร์เตต้ากำหนดไว้ครับซื้อชินเชนโก้เข้ามาร่วมทีมแล้วเนี่ยใช้เงินไปเยอะมากๆเป็นอันดับต้นๆใน premier league แล้วเนี่ยต้องหาเงินเข้ามาเติมคลังเพื่อซื้อนักเตะรายอื่นครับเงินจะหมดแล้วนะครับผม ก็ถ้าปล่อยออกไปได้ตามนี้หรือแม้กระทั่งมีนักเตะรายอื่นอีก อย่างทางเสียนายปาโปมาลี ลูคัสซอยล่าอีกนะครับก็จะได้เงินบางส่วนมาสมทบเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปนะครับผมซื้อกองกลางอีกสักคนหนึ่ง กองกลางหมายเลขแปดใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งในลูกฝั่งขวาอีกสักคนหนึ่งครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปผมตลาดซื้อขายนักเตะนั้นยังคงมีเวลาอยู่นะฮะเหลือเวลาประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเองครับแต่ฤดูกาลจะเปิดแล้วนะครับฤดูกาลหน้าเนี่ยเตะวันศุกร์ครับตีสองดึกเหมือนกันครับผมเจอทางคริสตัลพาเลซครับ ก็ต้องตามเชียร์ตามลุ้นกันต่อไปครับผม และถ้าวันนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแต่วันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันครับ